สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่นอกสถานที่กับน้องดานะคะพร้อมกับรถด้านข้างนี้เลยคือตัวรุ่น Nextgen Cab XL+ นะคะคันนี้นะคะน้องดาแปลงหน้ารถนะคะแล้วก็แปลงชุดไฟหน้าด้วยนะคะคันนี้เนี่ยตกแต่งออกมาออกแหวกแนวมองไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นตัวรุ่น XL+ นั่นเองนะคะคันนี้นะคะน้องดามีโปรโมชั่นอยู่นะคะจากราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะหรือพร้อมแต่งเต็มนะคะออกรถที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้เลยนะคะหรือออกรถนะคะพร้อมของแถมมาตรฐานนะคะใช้งานนะคะออกเข้าสวนและเข้าไร่นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทก็สามารถออกรถกับน้องดาได้เลยนะคะแต่มารับชมกันนะคะว่าคันนี้น้องดาตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะก่อนที่จะไปส่งให้กับลูกค้านะคะคันนี้ลูกค้าซื้อในนามบริษัทนะคะลูกค้าคันหน้าด้านหน้านะคะกระจังน้องดาเนี่ยเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวทรงแรปเตอร์เลยนะคะ วี หก FORD ฟอนต์เป็นสีแดงล้วนแบบนี้นะคะแล้วก็ไฟด้านบนนะคะสามจุดนี้เป็นไฟ แอล อี ดี สีส้มนะคะมาพร้อมกับตัวชุดหน้าที่เป็นชุด เอฟ ยี่สิบสอง นะคะตัวนี้นะคะก็จะตกแต่งออกมาได้เหมือนแรปเตอร์มากๆเลยนะคะมองไม่ออกเลยนะคะก็ถ้า เอฟ ยี่สิบสอง ของเราเนี่ยเราก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะหนึ่งดวงแล้วก็อีกหนึ่งดวงเพิ่มเติมเข้ามานะคะแบบนี้นะคะส่วนไฟหน้าของเราเนี่ยน้องดานนะคะได้ให้ทำการนะคะเปลี่ยนโคมนะคะแล้วก็ทำเป็นตัวโคมไฟแบบตัวท็อปเลยนะคะที่อยู่ในรุ่นของตัว Wildtrak เลยนะคะตัวนี้นะคะก็จะไปเป็นไฟเหมือน ตัว Matrix แอล อี ดี นะคะแบบนี้เลยนะคะอ่าก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะเป็นแบบนี้นะคะเวลาวิ่งกลางวันนะคะแต่ตัวด้านในนะคะเราจะไม่สามารถหักเหได้เหมือนตัวรถที่เป็นตัวท็อปนะคะมาพร้อมกับชุดตัวชุดครอบไฟหน้าแบบนี้เลยนะคะลูกค้าแบบนี้นะคะรถออกมาเท่และดูหล่อมากดูดุดันมากเลยนะคะล้อแม็กนะคะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กจากล้อเดิมเนี่ยขอบสิบหกนะคะดาเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะคะออฟโรดค่ะเป็นลายแม็กของตัวสุดนั่นเองนะคะมาพร้อมกับตัวยางซูแม็กค่ะสเปค สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะลูกค้ามาพร้อมกับด้านข้างที่แจ้งว่ารุ่นนี้เป็นตัวรุ่นเทอร์โบเดี่ยวนะคะเป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะแล้วก็ถัดมาเมื่อกี้นะคะที่มาเนื่องจากจุดด้านหน้าของเขานะคะก็จะมีคิ้วล้อแบบนี้เลยนะคะที่เป็นคิ้วล้อโป่งขึ้นมานะคะขนาด หก นิ้วนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ เป็นกระจกแบบไฟเลี้ยวมีแบบมีมีกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ ปรับแบบอัตโนมัตินั่นเองนะคะกันสาดบานหน้าบานแคปนะคะ ติดให้เรียบร้อยรอยไอรอยกันขีดข่วนนะคะ ติดให้เลยแล้วก็ติ๊กเกอร์คันนี้นะคะ ลูกค้าให้น้องดาออกแบบดีไซน์นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นลายโคนแล้วก็พิมพ์คำว่า สิบ เอเชียคือชื่อบริษัทของลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ open cab ของเรานะคะ เปิด cab ได้ภายในกว้างขวางนะคะคันนี้น้องดานะคะก็คือมีเบาะหนังนะคะ ด้านหลังทำเป็นเบาะ cab นะคะ สีดำเดินด้ายแดง แล้วก็บพรมนะคะที่ลูกค้าเห็นเนี่ยจะเป็นพรม ห้าดี นะคะ ตัวนี้ก็จะปูพื้นให้เป็นสีดำเดินด้ายแดงเหมือนกันเบาะคู่หน้าปกติแล้วเนี่ยเป็นเบาะกำมะหยี่น้องดาเปลี่ยนเป็นให้เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบออโต้มาให้แล้วนะคะ พร้อมกับปุ่มที่เปิดปิดที่ตัดที่ไฟตัดหมอกนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวรุ่นนี้นะคะก็มีผู้อ่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่เข้าเข้าเข้าพวงมาลัยง่ายค่อนข้างง่ายนะคะ หน้าจอด้านหลังนะคะดิจิตอลขนาด แปด นิ้วค่ะ หน้าจอกลางเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ค่ะ Android Auto ระบบ Ford Pass Sync โฟร์ เอ ค่ะ แบบไร้สายนะคะ ตัวนี้หัวเกียร์เป็นตัว หก เกียร์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ภายในก็ก็จะมีถุงลมนิรภัยมาให้ สอง จุดนะคะ แล้วก็ระบบ เอ บี เอส นะคะป้องกันล้อล็อก ระบบ อี บี ดี กระจายแรงเบรกนะคะ ตัวนี้นะคะมีมาให้ความปลอดภัยนะคะของตัวรุ่นนี้นะคะ ด้านหลังลูกค้าไม่อาจจะไปใส่ตัว Carryboy นะคะ ตัวนี้ก็จะมีขอบ liner มาให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยด้านท้ายกันชนท้ายอ่าครอบไฟท้ายกันชนท้ายลูกค้าติดเป็นตัวรุ่นของตัว XLT นะคะ แบบนี้นะคะน้องดาก็มีเป็นแบบนี้มาให้นะคะ เป็นการแบบกันชนท้ายเดิมๆของ Ford นะคะ ด้านหลังลูกค้าติดคำว่ารับตกแต่งภายในนะคะ ถ้าถ้าลูกค้าคนไหนที่ตกแต่งภายในนะคะ ติดต่อหาบริษัทลูกค้าน้องดาได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะเราสามารถออกแบบได้ ไฟเบรกดวงที่สามแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้น้องดาติดในส่วนของตัวกล้องโลโก้ถอยหลังเพิ่มเติมขึ้นให้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ รอบๆคันคันนี้จะเน้นในใช้งานในเชิงพาณิชย์นะคะ ลูกค้าก็จะไม่ได้ตกแต่งอะไรรถเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่เดี๋ยวลูกค้าจะไปติดพวกคอกหรือ Carryboy เพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจการออกรถนะคะ ไม่ว่าจะออกรถไปในนามบริษัทนะคะ เชิงพาณิชย์นะคะ เพื่อใช้งานนะคะ หรือว่าออกไปใช้สวนทำนาทำไร่นะคะ หรือว่าเกษตรกรต่างๆนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาทุกช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อสอบถามโปรโมชั่นกับน้องดาได้เลยนะคะ ทีมไฟแนนซ์นะคะ มีวิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็น้องดาเตรียมส่งมอบรถให้กับลูกค้าฟรีทุกจังหวัดทั่วประเทศเหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะไปฝากลูกค้ากดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับน้องดาด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ